ไหน สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มาชมสวนนี้แล้ว อ้าว นี่ ทีนี้มาเริ่มทำคลิปใหม่เลย นี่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 มาเริ่มทำคลิปใหม่เลย ต้นทุเรียนเทศ ต้นทุเรียนเทศมาเริ่มใหม่เลย
มุดมุดเข้าไปทั้งใต้น่ะเห็นบ่เห็นหน่วยมันน่ะเห็นบ่ไปจับที่เบิ่ง
ว้าว
ว่าแต่ของเฮาอัน
เอฟซีค่ะ
บ่เชื่อเพิ่นว่า <laughs> โน่นโน่นโน่นลูก
มาดูต้นทุเรียน
นั่นน่ะ
ลูกล่างๆโน่นน่ะเข้าไปมุดเข้าไปโน่นน่ะ
เทศ ไหนไหน
มุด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 
มุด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 
อ่าอ่าเพื่อนชายบอกว่าให้มุดเข้าไปป้าต้นนี้มีจักหมาก
บ่ต้องนับบ่ได้นับบ่เคยนับ
พอได้นับ ว้าว
นี่นี่น่าจะ
บอกสรรพคุณหน่อยเพื่อนบอกสรรพคุณหน่อย
สัก อาทิตย์อาทิตย์สักสองอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วนะมั้งลูกนี้ไม่ไม่ลูกนี้เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
ตาเริ่มตีแล้วไหม
ตาเริ่มตีตีเหมือนทุเรียนนี่บ่
แมน
ตีเหมือนทุเรียน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิแกะให้กินอันนี้
เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ลูกหนึ่งสุกแล้ว นิ่มๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะโพสให้ดู
นี่ก็ดอกดอกสวยดอกสวย
จะเอาให้ดู บอกสรรพคุณหน่อย บอกสรรพคุณให้ความรู้หน่อย
ย่าสรรพคุณหยังว่าคนปลูก
เขาบอกว่า
สรรพคุณคือ
คนปลูกก็ยังบ่รู้อยู่
เขาบอกว่าใบช่วยลดเอ้ยช่วยต้านมะเร็งว่าสั่น
ใบช่วยต้านมะเร็ง ตัวเองแบไอเอาเดออกมา เออเอาตัวเองคุยไปด้วยพูดไปด้วย
อันนี้สุกแล้ว
เอาตัวนี้สุกแล้วนะคะ
อันนี้สุกแล้ว
อ่ะให้ความรู้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่า
อันนี้ไปจับทำไมลูกนั้นมันลูกเล็ก
เอาจับดู
<laughs> มีทั้งหมดกี่ต้นยอด
เจ็ดครับ
มีเจ็ดต้นออกลูกทุกต้นเลยใช่ไหม
เจ็ดต้น
ครับน่าจะทุกต้น
ป้าตาสะอ่อนแท้สรรพคุณของ
<laughs> บ่ได้ลอง
นี่แหละเขาบอกว่าต้านมะเร็งนี่แหละ
อ่า ทุเรียนน้ำใช่ไหม
เรียน
ทุเรียน
ทุเรียน
น้ำ
เทศทุเรียนเทศหรือทุเรียนหนาม
เทศทุเรียนน้ำ น้ำ
เปะทุเรียนน้ำทุเรียนน้ำไม่ใช่ทุเรียนน้ำสรรพคุณก็คือเป็นยาต้านมะเร็ง กินส่วนไหนของไหนของมันยอด
ใบเอาไปตากแห้งแล้วต้ม
ใบก็คือส่วนใบนี่เหรอใบแก่อ่อนใบแก่
ใบเนี่ย
ฮึฮึยอด
ใบอันเนี้ย
จากผมบ่รู้
เด็ดเด็ดใบไปตากแห้ง
แน่ เออเราเข้าใจอยู่ใบนี้
แล้วก็หั่นต้มเหมือนน้ำชาดื่ม
ใบนี่ไม่ได้บอกไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นใบอ่อนหรือใบแก่ใช่ไหม
ไม่เห็นเขาบอกเขาบอกว่าเก็บแต่ใบไปตาก
อ่าเจ้าของสวนที่ปลูกนี่ก็ไม่เคยเอาไปรักษานะคะ รู้แต่ว่ารู้
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่ามันดีก็ปลูกไป
เออได้ยินเขาว่ามันเป็นนั่น อ่าต้นไม้ที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็งก็เลยเอามาปลูก แต่ว่าไม่เคยมีใครมาเอาไปขอไป เอฟ ซี ท่านไหนที่รู้นะคะ ขอคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปด้วยนะคะว่าเอาไปทำยังไงเอาส่วนไหน เอาส่วนไหนของต้นทุเรียนน้ำไป ทำเป็นยารักษาโรค โอ้ยแต่สะอ่อนนะยอดอันนี้ต้นอะไร
ต้นตูมเขาเอ็ดตูมอินเดียบ่เลย
อ๋อตัวมันนะตัวมัน
ตูมตังตูมอหย่างประมาณนั้น
ไม่ไม่ไม่ ตัวมันอะไรนะ
ตูมไต้หวัน
นึกบ่ออกเออตุ่มไต้หวัน
<laughs> แล้วแต่คนที่เอิ้น
อันปีนี้ไม่ปลูกมันอีกแล้วบ่
ปลูกครับจะอยู่โซนโน้นบ่ท่านพาไปเราท่านได้ปลูกอยู่
เด็ดเด็ดเด็ด
บ่ มามามาเอามาโชว์อีกเทื่อนึงนะ
เอาไปโซ่จะจะแก
มาโชว์อีก
เอาสิให้กินโชว์อยู่น่ะ
ให้กินเยอะ
จะให้กินโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำคลิปกินโชว์อีกที
จะให้คุณกินน่ะ เออจะให้
จะได้ชิม
หนึ่งนี่
คุณกิน
รสชาติ
อ้าวไหนตาบอกว่าต้องเอาไปบ่มซะก่อน
ไม่บ่มก็ได้มันสุกแล้ว
มันเละแล้วไม่ต้องบ่มแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติ
ตาเข้าใจว่ามันยังไม่สุก
เดี๋ยวจะมาทำคลิปกินทุเรียนน้ำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ตาสะอ่อน นี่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 
โอ้ย
นี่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 
มึงกันน่ะ
ครับ
กระโดดชุบได้มือไม่ได้ยุบ ได้ว้า
แม่งจอยตั้ง
ดูดูดูลูกไม่สวยเลย ไม่เป็นไร เอาเราก็เอาไว้ให้ไก่กินเดี๋ยวให้เหี่ยวเอาเรากินไม่ได้หรอก จะได้หน่วยนี่กินได้ป่ะนี่
บ่หัวไฟมึงบ่
หน่วยก็กินบ่ได้เอาให้ไก่เนาะ
เดี๋ยวไกลกับไม่ยองอยู่
เออเอาไว้เป็นอาหารของไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิร่อนจะไปแกะชิม
เวลากินไก่เนื้อคือสีหวานนะเพราะว่าเพิ่นได้กินผลไม้
เออก็จะไปเล่นเข้มเข้มกันเนาะ พูดนะลูกสาวเจ้าของสวน
ว้าลูกสาวเหรอ <laughs> นี่เจ้าของสวน ไปข้างล่างขึ้นไปนี่มะ
ก็ได้ครับ
แล้วเราขึ้นไปตรงนี้ไป
เจ้าของสวนน่ะนี่หวงมาสั่น
ไป
ลิลลี่
ขาออกดอกแล้ว
ต้องก็เป็นหน่วย
นิดเดียวก็ปักต้องเป็นด้วยเต้าหู้ดกไหมพี่
เธออันนี้ต้นอะไร
อันนี้ต้นพิกุล
ดอกพิกุลน่ะเหรอ
แมน
แมน
ออกดอกหรือยัง
ยัง พ่อเอามาปลูก
เอาเอาเอา มันมันมันจะออกดอกมันนี่หรือเป็นหมากหรือเป็นเอียงนี่
ดอกครับดอกดอกร้อยน่าจะเป็นดอกดอก
ว้ายกำลังจะเป็นดอกแล้วต้นพิกุล
ปลูกไว้เองสั่นละข้าเจ้าไห้มากก็เลยปลูก
ผมก็เห็นดอกพิกุลตัวใหญ่
มันเป็นยังไงดอกพิกุลเดี๋ยวมันเป็นดอกพี่สิมาเฮ็ดคลิปเด้อ
โอ้
เออหอมเหมือนเนาะ
หอมคือยังนี่
ใส่ละใส่ละใส่ละ
โอ้นั่นน่ะดอกมันน่ะนั่น
ใส่ละ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นดอกแล้วยายจะมาทำคลิปนะคะกำลังจะออกดอก ดอกพิกุลอุ้ยงามงาม
น้อยเป็นลูก
ดินดีมากเลยของกินบ่อึดบ่อยากนี่กะหวาย
ไอ้พักนี่ครับ ตาหวายครับนู่นตาหวาย
นี่กะหวายเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าสิแกงหวายแล้วบัดนี้หมู่มาหมู่มาเยี่ยมบ่มีเวลาตัดหวายเลยบ่ได้กินแกงหวายเลยมื้อนี้อุตส่าห์ว่าถ้ากินแกงหวายนำบ่ได้กินจ้อย
ต้องมาปอกแกงเอง
ต้องมาเมฆ
หมักเมกหมักเมกหมักเมกกินได้ได้เลย
<laughs> มาปอกแกงเอง มือซอยเบิดละติ
ถ้าเขาบอกเคยมาเขาว่ามันขิวแต่ว่า
ไหน
นั่นเด้เดี๋ยวขาวๆอ่ะลูกขาวๆนะ
อ๋อ อ้าวมะม่วงเห็นไหมมะม่วงมีบ่อึดบ่อยากเธอมะม่วงกับพันธุ์อะไรนี่
มีมะม่วงเหรอคะโอ้ยเธอ
จัก <laughs> ไม่ต้องถาม
เขียวเสวยค่ะ
เอาจักพะนะ
ลืม
เขียวเสวยค่ะ
ใช่เหรอ
เมกหมักเมกหมักเมกยาย
ใช่ เขียวเสวยค่ะ
บ่ดกนะ
คุณยาย หมากเมก
ว้ายหมากเม็ก
มันแตกหมดแล้วแม่
อุ้ย
จักเป็นยังไงผมเขาว่าบ่สมบูรณ์ไหมบักม่วงปีนี้ไหม
เอฟ ซีมาดูต้นเม็กผักเม็กเดี๋ยวนะ
เธอมาหอมันไว้ล่ะ
ชื่อมันว่าต้นผักเม็กมันว่า
แมนแมนภาคอีสานเฮานี่
แมน
หมากเม็กก็สั่น เอฟ ซี เห็นไหมเดี๋ยวยายจะซูมให้ดู หมากเม็ก ถ้าซูมทำไมกล้องเป็นเบอร์เบอร์เหรอยอดซูมบ่ได้ได้หนิบ่
สิมั้งเจ้าของกล้อง
ก็ได้คนละ
ดูเจ้าของสวนเพิ่นลงทุนทำซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาช่วย
ก็ได้ต้นละลูกอะ
มาช่วยในการปั่นไฟเพราะว่าสวนเยอะที่สวนงามว้าว
ตอนนี้ตอนนี้ผ่านต้นไหนเราเก็บหมด
<laughs> เอาหมดเลยใช่ไหมเก็บทุกช็อตเลยใช่ไหม
ซอยรถคาเฟ่
เก็บทุกช็อต
อ่านี่นี่นี่ดอกไอ้ลำโพงที่ว่าดอกไอ้นั่น ที่เอามาได้มาจากภูทับเบิกครับนี่ มันเหี่ยวหุ่นผุ่นดอกที่บานสวยๆ
ดอกลำโพง
ปกติมันจะบาน
มัน
สักหน่อยมันก็จะบานอีก
มันเป็นยาเป็นอะไรไหมหรือเป็นดอกที่สวยงามเฉย
อ่ามะเขือบ้า
มะเขือบ้าบ้านเฮา
ที่กินแล้วเป็นบ้า
ๆไหนหน่วยมันอยู่ไหน
ยังยังบ่เห็นหน่วยเลย
มันมัน เพราะมันเป็นหน่วยพี่ตุ๊กมันสิเป็นหน่วยจังซี่ล่ะนี่
อ๋อดอกลำโพงหรือมะเขือบ้าวะสัน
นู่น
เห็นปะ มันสิเป็นหน่วยคล้ายๆจังซี่ล่ะนี่
ดอก ดอกเป็นแบบนี้ไม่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 จับหมาก
แล้วเขาบอกว่า แต่เขาบอกว่ามันเป็นมันบ่แม่นดอกลำโพงเขาว่าไอ้แต่นางฟ้าสั่น
แตรนางฟ้าหรือโอ้นั่นนั่นอุ้ยสวยสวยสวยแตรนางฟ้าว่าสั่น
ถ้าดอกลำโพงหน้ามันจะหงายขึ้นฟ้าเขาบอก
อืมอันนี้เป็นแตรนางฟ้า
ตัวนั้นมันจะเป็นพิษแต่ว่านี่บรูคือกัน
อ๋อเพิ่นได้เพิ่นได้มาจากภูทับเบิกโอ้ของกินในสวนเยอะแยะเลยยังบ่ทันได้ไปลงไปบ้างอันอันไหนอันไอ ฝรั่งกิมจูอยู่ไหน
พวกข้างล่างครับข้างล่าง
อยู่ข้างล่างออกดอกปะหมากงามบ่กิมจู
หมากดกอยู่ครับดกอยู่สี่หาต้น
เอ้า โอ
อยู่ข้างล่าง้นู่นแถวล่างนู้น
กิมจูข้างล่าง
แถวบกข้าวนะบกข้าวอ่ะพี่ อย่านั่งบักเขียบอืม
เนี่ยดูต้นยานาง อยู่กับน้ำ สวนผักที่สวยงามได้ขนาดนี้นะคะก็เนื่องมาจากว่าเจ้าของสวนเพิ่นได้ลงทุนทำ ลงโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะปั่นเอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ทำทำเป็นอะไรนะยอดทำทำเป็นท่อ
อ่าเป็นท่อกระจายทั่วสวน
ทำเป็นท่อกระจายเป็นพืชสวนแล้วก็ปล่อยเป็นน้ำหยด ให้น้ำนั้นหยดซึมลงไปใต้ต้นไม้
ครับ เมื่อทั้งไฮก็สิมีไม้ประดับอยู่แค่นี้ล่ะเพิ่งเอามาปลูก
ว้า <laughs> หมดทั้งไร่มีไม้ประดับอยู่หน้าหน้าบ้านมีแต่ลูกผู้ชายนะไม่มีลูกสาวเลยบ่ต้องปลูกแล้วเนี่ยบ่มีลูกสาวนี่
นะ
ปลูกดอกไม้ก็ต้องมีลูกสาวตัวนะ
เพิ่มเพิ่มมาจิรอด จิรอดมา
ทำโซลาร์เซลล์ถ้าถ้าไม่ลงทุนใช้โซลาร์เซลล์มาช่วยก็คงจะ ระบบ
ไม่ไหวค่าไฟ
น้ำประปาก็คงจะไม่ไหวเพราะว่าต้องเสียค่าไฟแพงนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กด subscribe ให้ยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ